นิทานเรื่อง วันสนุกของน้องก้องกับน้องเต้ วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ คุณพ่อคุณแม่พาน้องก้องกับน้องเต้ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์กัน น้องก้องกับน้องเต้รู้สึกดีใจและตื่นเต้นมาก รีบตื่นนอนแต่เช้า ล้างหน้า แปรงฟัน แต่งตัว และลงไปรับประทานอาหารเช้าร่วมกับครอบครัว คุณพ่อบอกกับทุกคนว่า ถ้าใครทำกิจวัตรประจำวันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ไปขึ้นรถได้เลยนะครับ น้องก้องกับน้องเต้ทำเสร็จก่อนจึงขึ้นไปนั่งคอยคุณพ่อกับคุณแม่ในรถอย่างเรียบร้อย แล้วคุณพ่อก็ขับรถพาทุกคนมุ่งหน้าไปพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ทันที ถึงพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แล้ว คุณพ่อคุณแม่พาน้องก้องและน้องเต้เดินดูตามส่วนต่างๆที่ทางพิพิธภัณฑ์ได้จัดแสดงไว้ให้ดู ทุกคนเดินดูอย่างช้าๆตามที่ตนเองสนใจไปเรื่อยๆ เดินตามเส้นทางที่ทางพิพิธภัณฑ์กำหนดไว้ ทุกคนจะเดินตามกันมา ยกเว้นน้องเต้ที่ไม่รู้อยู่ไหน ทุกคนต้องเดินย้อนกลับเส้นทางเดิม ไปเจอน้องเต้ยืนดูสารคดีเกี่ยวกับภาวะเรือนกระจกอย่างสนใจ คุณพ่อคุณแม่และน้องก้องพากันเดินเข้าไปหาน้องเต้ คุณพ่อถามน้องเต้ว่า น้องเต้ครับกำลังทำอะไรอยู่ครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ ทำไมพื้นดินบางแห่งบนโลกของเรากลายเป็นทะเลทรายไปเกือบหมดแล้วครับ อ้อ แล้วมันยังเกิดพายุพัดแรงๆอีก น้องก้องพูดเสริม ดูสิครับ น้ำแข็งก็ละลายด้วยนะ น้ำไม่ท่วมโลกเราเหรอนี่ครับ คุณแม่ก็เลยต้องอธิบายให้ลูกๆฟังว่า ปรากฏการณ์ที่ลูกดูอยู่นี่ทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกกันว่า ภาวะเรือนกระจก อะไรนะครับ ทำไมเขาจึงเรียกกันอย่างนั้นล่ะครับ ภาวะเรือนกระจกทำให้โลกมีอุณหภูมิสูงขึ้น เมื่อก๊าซเรือนกระจกต่างๆมีปริมาณมากขึ้น จะทำให้โลกมีอุณหภูมิสูงขึ้นและสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งปรากฏการณ์เรือนกระจกจะทำให้ฤดูหนาวสั้นลง ส่วนฤดูร้อนจะยาวนานขึ้น และอาจทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ลูกดูอยู่นี่ไงจ๊ะ แล้วเราจะช่วยไม่ให้เกิดภาวะเรือนกระจกได้ยังไงครับคุณแม่ น้องก้องถาม พ่อว่าเราเดินไปคุยกันไปดีกว่าไหม เพราะใกล้เที่ยงแล้ว ลูกๆจะได้ทานอาหารตรงเวลา ดีครับคุณพ่อ ขณะที่เดินกันไป คุณแม่ก็บอกวิธีไม่ให้เกิดภาวะเรือนกระจกให้ลูกๆฟังไปด้วย วิธีป้องกันไม่ให้เกิดภาวะเรือนกระจกนะจ๊ะ หนูๆสามารถปฏิบัติกันได้ด้วย เช่น ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก เปิดแอร์ในระยะเวลาที่พอดี หรือนำกระดาษที่ใช้มาแล้วด้านเดียว มาใช้อีกด้านที่ยังว่างอยู่ แม่ว่าพวกหนูๆปฏิบัติแค่นี้แม่ก็ดีใจแล้วใช่ไหมจ๊ะพ่อ ใช่จ้ะแม่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ พวกเราต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ให้โลกของเราเยอะๆด้วย และเวลาทิ้งขยะก็ต้องแยกขยะทิ้งให้ถูกประเภท ลูกๆทำได้ไหมจ๊ะ คุณพ่อพูด เด็กๆพร้อมใจกันตอบ ได้เลยครับ ง่ายนิดเดียว แล้วพวกผมจะนำไปเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วย จะได้ช่วยกันทำให้โลกของเราไม่เกิดภาวะเรือนกระจกครับ คุณพ่อคุณแม่หันหน้ามามองกัน แล้วยิ้มอย่างดีใจ